แต่วันนี้มีคนเข้าไปในพื้นที่ของหนึ่งเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่ของคุณแม่อะเข้าไปพื้นที่ตรงนั้น เสร็จแล้วก็ไปไลฟ์สด ไปยืนด่าช่าง ด่าหนึ่งพูดนั่นพูดโอ้ยเยอะค่ะคลิปก็คือมีอยู่นะคะเดี๋ยวรอดู คลิปแล้วกันนะคะว่าใครเห็นแล้วก็คือตามนั้นเลย หนึ่งถามพี่แล้วพี่จะไปถามใคร อ่ะเดี๋ยว อ่านเม้นต์นะคะเดี๋ยวหนึ่งขอเล่าต่อเนาะเสร็จแล้วเนาะหนึ่งก็เลย ไม่เห็นหนึ่งก็ไม่เห็นว่ามีใครโทรลูกน้องอะโทรมาหนึ่งก็ไม่เห็นเบอร์พอเห็นเบอร์เอ๊ะทำไมมันโทรมาหลายสายจังก็เลยโทรกลับไปพอโทรกลับไปปรากฏว่าลูกน้องบอกว่า มันมีคนอะมาที่บ้านมาที่6 ไร่แล้วก็มาขู่กับช่างว่าให้เลิกจูดให้เลิกอะไรนะสร้างปูให้เลิกก่อสร้าง ไม่งั้นน่าจะยิงที่ช่างเล่ามานะคะไม่งั้นน่าจะยิงอะไรประมาณนี้หนึ่งก็ฟังมีคลิปอยู่ค่ะเดี๋ยวจะให้เปิดคลิปให้ดูแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าก็มีคนอยู่ก็มาขู่นั่นขู่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคลิปอยู่ ก็งงว่าเขาเป็นใครแล้วเขาก็มาที่หน้าบ้านอ้าว อ๋อป้าไปแจ้งความแล้ว อันนี้เป็นคลิปที่คุยกับช่าง
มันถามมันมาเข้ามามันว่าไง
ไหนว่า
มันก็ไม่ได้แต่มันก็พูดหนักเลย
ที่มันพูดน่ะมันพูดว่าไหนว่ามึงระงับการก่อสร้างแล้วใช่ไหม
ก็
แล้วมึงมาก่อสร้างได้ไง
อะไรนั่นแหละบอก
กูอยากให้มึงที่สุดถึงที่สุดมึงนี่ แต่มึงไม่ล่าจุดทูบ แล้วมึงจะไม่จุดไม่หรอกมึงนี่เนาะน้องกระดาษอะไรอะไรอีตอเหลอี
ด่าอยู่โอ้ด่าหนักเลย
อะไร ด่านักแหละรู้นักแหละ
แล้วมันบอกว่ามันจะมาทุบ
นะ
ถ้า
พญานาคตรงเนี้ย
มึงจุดมึงจะทุบหัวพญานาคจะไประเบิด
มันจะมาทุบแล้วมันไปทำทางแบบอะไรของมัน
แล้วมันข่มขู่แกว่าไงเนี่ยมันว่าไง
โอ้มันพูดหนักเลย
นัก
พูดมาเลยแกพูดมาเลย
นึกว่าจากข้างเข้าสิง
นักอะไร
พูดมันไม่ค่อยคุย
กูต้องไม่ลงนี่
หนักเลย ว่าจะ
มึงน่ะเงินเนี่ยมันอ่านป้ายเนาะ มึงน่ะว่าเงินมึงทุกบาททุกสตางค์ มึงเอาบารมีปู่มาแอบอ้างได้ไงอะไรมึงว่า
แล้วมันไปทำอะไรมันหลงเพิงว่ะเห็นว่าต้องทุบกระจกเนาะ
ก็นั่นเด็ก
แล้วมันมีขู่ไหมที่ว่ามันจะยิงจะอะไร
โอ้ย หนักพูดอย่างนี้แหละพูดอย่างนี้แหละ
พูดใช่ไหม
พูดอย่างนี้แหละ
พูดอยู่ได้ยินอยู่แต่จำไม่ได้ว่าพูดแบบไหน
ดัง
ขู่จะยิง อีควายพวกมึงได้จะขู่แล้วกูจะบอกว่าน้องสาวกูก็โอ้สวัสดีพี่เติ้ลค่ะเสียดายน้องหนึ่งไม่อยู่ไม่งั้น หนูอยู่นะพี่หนูแม่งโอ้โห อยู่ตรงนั้นน่ะ คือหนูจะบอกว่า หนึ่งเคยพูดแล้วนะหนึ่งเคยพูดตลอดเลยว่า อย่า เยอะ อย่าเกินเลยอย่าเกินเหตุ แต่อันเนี้ยถ้าเขามองว่ากูไม่ผิดก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนเป็นการอันเนี้ยหนึ่งก็ต้องอันเนี้ยหนึ่งยังไม่พูดนะมันจะอาจจะมีผลต่อรูปคดีมันเหมือนมีการเตรียมการกันไว้ก่อนหน้า มันเหมือนมีการเตรียมการกันไว้ก่อนหน้านะปะเนาะจากข้อความที่เราได้ข้อมูลมาที่เราแคปมาก็คือเหมือนมีการพูดหรือบอกไว้ก่อนว่าจะเดินทางมา จะมาหาหนึ่งเนี่ยก็คือมีการตะเตรียมเอาไว้ก่อนหน้าเนี่ยก็โทษมันจะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันหลายข้อหาอยู่แล้วค่ะ หนึ่งไม่เอาแล้วค่ะเงินน่ะมีเยอะแล้วค่ะตังค์น่ะมีเยอะแล้ว